ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะจุดนี้จริงๆแล้วเขาเปิดเป็นร้านขายของชำประจำชุมชนเป็นบ้านปูนติดพื้นชั้นเดียวค่ะ เกิดเหตุแก๊สระเบิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือนายนเรศ เถาวัลย์อายุ 47 ปีมีผู้บาดเจ็บ 2 คนคือนายพันนารายเถาวัลย์อายุ 46 ปีคนนี้เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตแล้วก็นายแจ็คเป็นเพื่อนบ้านอายุ 25 ปีเจ็บไปด้วยนะคะพยานในที่เกิดเหตุเขาเล่าว่านายนเรศเนี่ยค่ะ เป็นบุคคลพิการทางสติปัญญาแล้วก็นายแจ็คเพื่อนบ้านกำลังล้อมวงรับประทานอาหารเย็นกันอยู่ที่ห้องเก็บของเก่าซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวบ้านโดยของเก่าก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าจอทีวีซากรถจักรยานยนต์แล้วก็มีถังแก๊สหุงต้ม หลังจากนั้นเนี่ยไม่ทราบว่านายนเรศทำอะไรอยู่บริเวณไหนนะคะแต่ได้ยินเสียงดังระเบิดดังขึ้นสนั่นเลยค่ะก่อนที่จะมีเปลวเพลิงลุกไหม้ออกมาจากบริเวณห้องเก็บของตอนที่ได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวเลยอันนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้เลยค่ะ
ครับด้านพันตำรวจเอกสมชายภูกองชนะผู้กำกับการสภ.กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขาบอกว่าความเสียหายครั้งนี้ เกิดจากถังแก๊สระเบิดครับโดยชนวนระเบิดก็เป็นถังแก๊สหุงต้ม ก็พบแรงอัดบริเวณพื้นบ้านปูนนะฮะปูกับกระเบื้องตรงกับตำแหน่งที่ถังเนี่ยตั้งอยู่ยุบตัวลงไปประมาณ2นิ้วเลยครับ ความแรงของระเบิดเนี่ยทำให้ถังแก๊สแตกกระจาย แล้วก็ยังไปกระแทกกับร่างของนายนเรศเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ